ผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกันได้ทุกคน เรียวมี่มือถือสวัสดีค่ะ
มันมีอะไรก็บายบาย
เอาเพิ่นบ่ฮู้เนาะเพิ่นกำลังเข้ามาเนาะ เจ้านี่ผู้ซอยนี่ข้อยก็ยอมอีหลี
คนมักซอยเนาะ
สวัสดีค่ะขอบคุณที่แวะมาค่ะ ฮู้ไปเบิดเดี๋ยวนี้นะ ยกมือมาแต่ไกลเลยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแวะมาส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ แต่ละคนก็มีงานทำเนาะค่ะเนาะ
แจกเว้ย
ทำการทำงานมื้อนี้แฮ่ง รุ่นหลายอย่างเด้อมื้อนี้นะ พี่น้องจ๋า ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนเด้อค่ะ
บ้านเฮาเด้อ
<laughs> ช่อง YouTube แม่น้องแช่มใจรักยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ขอบคุณ ผู้มีส่วนร่วมเนาะค่ะเนาะ สวัสดี4 ล้านดวงตาค่ะ ทักทายกันคือเก่าเนาะพี่น้อง เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อจอดไว้ขอบคุณหลายๆค่ะ
จะคุย ดม ก่อน
บางที่นี่ได้นี่บ่หลาย นี่มันเบิดเท่านี้สิง่าย ไปขอบเด้
เมื่อเรา
อ่ะ เบิดเท่านี้นะ
นั่นนี่นั่นนี่ ปากกระเป๋า
ขอบเด้